ว่าคล้ายคลึงกันมากครับอยู่ที่ว่าใครจะหาเรดาร์จับเป้าได้แม่นยำเหมาะเหม็งมากกว่ากันครับคิมรวยขยับหาช่องครับเพชรดำเจาะล่างมาก่อนคิมรวยหมัดมายังไม่ถึงครับซ้ายเจาะยางไปบวกกันครับบวกกันโอ้ศอกโดนแล้วครับมาโดนยับยับยับศอกเอาคืนไป
โอ้โหชุดนี้นี่เพชรดำก็ทำได้ดีนะครับดักออกแข้งแล้วก็สับศอกสวยๆคิมรวยชักจะเอาคืนนะครับโมโหนะครับเล่นศอกเหมือนกันเน้นศอกเหมือนกันนะครับยกนี้ออกมาแล้วก็ลูกเตะเจาะยางทำได้ดีนะครับโอ้ออกไปเจ็บๆหลายดอกดูว่าเพชรดำก็ไม่ตกใจนะครับขยับขยับนี่แหละครับแข้งซ้ายคอยสกัดเอาไว้ตลอดครับ
แม่ใครเป็นโรคหัวใจนี่ห้ามดูนะห้ามดูซ้ำนะเอานี่นะครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ต้องเดินต้องเบียดต้องชนแล้วนะครับดูนะครับขยับเข้าหาตั้งแต่ต้นยกที่4โอ้ตายเพชรดำโอ้ยมาแล้วครับการคอทีมงานนี่กวักมือบอกให้เดินเบียดเข้าไปสายเริ่มจะทำงานได้ดีนะครับในช่วงต้นยก